สวัสดีครับ ManU24 นะครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับกับการสรุปข่าวสารของทีมปีศาจแดงในรอบวันนะครับวันนี้เรามาเริ่มกันด้วยเรื่องทั่วไปกันก่อนก็เป็นเรื่องของการโหวตนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมนะครับมีการเปิดให้แฟนบอลเข้าไปโหวตทั้งสิ้น 3 คนนะครับก็มีอามัด ดิอาโล อเลฮันโด กานาโชแล้วก็นุสแซมัสลาอุยนะครับปรากฏว่ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนตกเป็นของอามัด ดิอาโลนะครับถูกแฟนบอลโหวตให้ถึง 53% ก็ชนะแบบเป็นเอกฉันท์เลยส่วนอันดับ2เนี่ยเป็นมัสลาอุยนะครับ 24% แล้วก็กานาโช 22% ก็ถือว่าสมเหตุสมผลเลยครับกับฟอร์มของอามัด ดิอาโลนะครับที่ดีมาตั้งแต่ช่วง pre-season ตั้งแต่ pre-season ในยุโรปไปถึงสหรัฐอเมริกาเนี่ยโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นแล้วก็ยึดปีกขวาของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบไร้ข้อกังขาโดยเปิดฤดูกาลมานะครับรวมคอมมูนิตี้ชิลด์ด้วยเนี่ย3นัดอามัดเป็นตัวจริงทั้งหมดแล้วก็ทำไปแล้ว1ประตูในเกมที่พบกับไบรตันก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยเทใจโหวตให้กับอามัด เดียโลคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมไปครองส่วนกานาโชเนี่ยแฟนๆโหวตให้รับรางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนนะครับก็เป็นลูกที่กานาโชยิงใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ในคอมมูนิตี้ชิลด์นั่นเองที่ลากเข้ามาแล้วก็ยิงด้วยซ้ายสวยงามเสียบมุมแฟนโหวตให้ 46% นะครับก็คว้ารางวัลนี้ไปครองเอาชนะลูกยิงของโจโฉเซิร์กซีที่ยิงฟูแล่มแล้วก็ลูกยิงของอามัดที่ยิงไบรตันนะครับข้ามมาที่เรื่องของโปรแกรมฟุตบอลยูโรปาลีกกันบ้างที่แมนยูเนี่ยจับสลากเรียบร้อยแล้วนะล่าสุดก็มีการเผยวันลงสนามออกมาแล้วทั้ง8นัดในรอบลีกเฟสนะครับโดยแมนยูเนี่ยจะเริ่มเล่นนัดแรกของยูโรปาลีกนะครับวันที่25 กันยายนจะเล่นในบ้านพบกับทเวนเต้ต่อด้วยอีก1สัปดาห์นะครับ3ตุลาคมเนี่ยจะไปเยือนปอร์โต้นะครับแล้วก็นัดที่3วันที่24ตุลาคมบุกไปเยือนเฟเนบาเช่แล้วก็7พฤศจิกายนนะครับเปิดบ้านพบกับ PAOK ต่อด้วย28พฤศจิกายนเปิดบ้านพบกับโบโดกริมแล้วก็12ธันวาคมบุกไปเยือนวิกตอเรียเพลเซนส่วน2นัดสุดท้ายเนี่ยจะเล่นปีหน้านะครับ23มกราคมเปิดบ้านพบกับกลาสโกเรนเจอร์แล้วก็ปิดท้าย30มกราคมบุกไปเยือน FCSB หรือว่าสเตอัวบูคาเรสต์นั่นเองนี่คือ8เกมนะครับที่แมนยูจะต้องลงเล่นในยูโรปาลีกรอบลีกเฟสโดยในรอบนี้จะมีทีมทั้งสิ้น36ทีมนะครับอันดับ 1-8 จะผ่านเข้าไปเล่นรอบ16ทีมสุดท้ายทันทีเป็นทีมวางอันดับ 9-16 แล้วก็ 17-24 เนี่ยจะมาประกบกันเป็นรอบ Knockout Phase Play-Off ใครชนะเนี่ยก็จะเข้าไปสู่รอบ16ทีมสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นอันดับ 1-8 สำคัญนะครับเพราะว่าจะไม่ต้องเหนื่อยอีก2นัดส่วนอันดับที่ 25 ถึง 36 เนี่ยตกรอบเลยไม่ได้ไปเล่นถ้วยไหนต่อทั้งสิ้นนะครับโดยบริษัทรับพนันถูกกฎหมายนะครับเขายกให้แมนยูเป็นเต็ง1ด้วยนะครับในหลายๆค่ายเลยแล้วครับเต็ง2เป็นสเปอร์แล้วก็เต็ง3โรม่าส่วนควันหลงเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับก็แมนยูก็ confirm แล้วนะครับกับการปล่อยเจดอนซานโชไปอยู่เชลซีแบบสัญญายืมตัวแล้วก็พ่วง option บังคับซื้อนะครับล่าสุดเชลซีเขาก็มีการเปิดตัวเรียบร้อยแล้วโดยซานโชเนี่ยเขามีการโพสต์ใน X นะครับแล้วก็สื่อโซเชียลของเขาเนี่ยโพสต์ว่า ขอบคุณแฟนๆ สตาฟโค้ชและเพื่อนร่วมทีมแมนยูขอให้ทุกคนโชคดีในอนาคต สั้นๆ แค่นี้เลย 2 บรรทัดจบ แล้วก็มีภาพตัวเองใส่เบอร์ 25 นะครับ ยืนหันหลังอยู่ ก็ถูกแฟนบอลวิจารณ์เหมือนกันว่า โอ้โหทำไมอยู่กับทีมมา 5 ฤดูกาลทำไมมันโพสต์อำลากันสั้นแบบนี้นะ ไม่เหมือนคนอื่นๆที่เขาลาทีมนะครับ วาราน แม็กโทมิเน่เนี่ยโอ้โหเขาโพสต์แบบว่ากินใจนะ มีการกล่าวถึงมากมายแต่ซานโชเนี่ย2บรรทัดจบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ รูป cover เป็นตัวเองในชุดเชลซีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าตามนั้นครับซานโชนะครับ ก็คงเล่นให้กับแมนยูนัดสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว มาดูกันที่ความพร้อมแดงเดือดกันหน่อยนะครับแมนยูกับลิเวอร์พูลเตะที่โอลด์แทฟฟอร์ดเวลา 4 ทุ่มวันนี้นะครับ ก็เป็นคู่แดงเดือดที่ฤดูกาลนี้เจอกันเร็วเหลือเกิน เพิ่งเจอกันมาในช่วง pre-season เนี่ยแมนยูก็แพ้มานะครับ 0-3 แต่ถ้าเป็นการแข่งขันแบบ official เนี่ยแมนยูกับลิเวอร์พูลเจอกันฤดูกาลที่แล้วแมนยูไม่แพ้เลยนะครับ เล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยเสมอ 2-2 แล้วก็บุกไปเยือนเนี่ยเสมอกับลิเวอร์พูล 0-0 แล้วก็มี FA คัพเนี่ยเตะกันเนี่ยแมนยูชนะต่อเวลา 4-3 นะครับ ความพร้อมเกมนี้นะครับแมนยูก็ขาดผู้เล่นตัวเจ็บนะครับลัสมุทฮอยลุน เลนี่โยโร วิกตอร์ลินเดเลิฟ ไทเลลมาลาเซีย ลุคชอ แล้วก็ล่าสุดเมสันเมาส์ 6 คนนี้ลงสนามไม่ได้นะครับ โดยการที่เมสันเมาส์ลงสนามไม่ได้เนี่ย คาดว่าเกมนี้โจชัวเซิร์กซีจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนัดแรกในพรีเมียร์ลีกนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยไม่น่ามีปรับเปลี่ยนกันเยอะ ตัวรุกก็มีบูโน่ ฟร์นันเดส อามัดเดียโล ทางซ้ายเนี่ยต้องดูว่ามาคัสแรดฟอร์ดที่เล่นไม่ออกเลยจะเป็นตัวจริงหรือเปล่า หรือว่าจะใช้อเลฮันโดกานาโชลงมาเล่นบ้าง ส่วนโมเนอูกาเต้เนี่ยใส่ชื่อในเกมนี้ไม่ทันนะครับ ยื่นเอกสารไม่ทันก็ต้องรอเกมต่อไปเลย ส่วนทางลิเวอร์พูลเนี่ยเกมนี้มีปัญหาแค่คนเดียวคือเคอร์ติสโจนนะครับกองกลางดาวรุ่งที่เป็นสำรองอยู่แล้ว ไม่น่ากระทบอะไร นอกนั้นเนี่ยอยู่กันครบเลย แต่ว่าเฟเดริโกเคียซ่าเกมนี้คงยังไม่มีชื่อนะครับ ตัวหลักอย่างโมเมดซาร่าหลุยส์ดิอาร์ตดิโอโกโจต้าเฟอร์จิลฟานไดเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนอลิซอนเบเกอร์พวกนี้ลงกันหมดแน่นอนแมนยูเนี่ยแข่ง 2 นัด แพ้ไปแล้ว 1 นัดนะครับ ชนะ 1 ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยชนะรวด 2 นัดด้วยสกอร์ 2-0 แล้วก็ยังไม่เสียประตูให้ใครเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมรอเชียร์กันครับว่าเกมนี้ผลจะออกมาแบบไหนนะครับ แฟนๆผีคิดว่าแมนยูจะดับซ่าลิเวอร์พูลได้หรือเปล่านะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับสำหรับข่าวสารของแมนยูในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนพรุ่งนี้จะมีข่าวสารอะไรก็ฝากติดตามทาง ManU24 วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ